โอ้ยไก่โอโอไก่ทอด ไก่ทอดน้ำปลาเสร็จค่ะเหลืองอ๋อย ทอดปีกไก่นะ ดีค่ะสวัสดีก็มาพ้อกัน Dee Dee สุขภาพดีค่ะ มื้อนี้หนูดีสิพามาเฮ็ดแต่อันนี้ก็ ทอดปีกไก่น้ำปลาเนาะค่ะ มื้อนี้ทอดปีกไก่น้ำปลาค่ะ อันนี้ไก่หนูดีล้างมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ในปีกไก่ค่ะ ล้างมาแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วหนูดีกะ หั่นไปแล้วค่ะ หั่นกลาง แล้วก็มาเบิ่งส่วนผสมค่ะส่วนผสมของหนูดีก็มี อันนี้แป้งกรอบเนาะค่ะเนาะแป้งทอดกรอบค่ะ ก็ตามไปด้วย พริกไทยค่ะพริกไทยป่นค่ะ อันนี้ป่นเองค่ะ ก็ตามไปด้วยน้ำปลาค่ะ หัวใจหลัก น้ำปลาทิพรสเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาทิพรสค่ะ เฮามาเบิ่ง แล้วก็ตามไปด้วยน้ำมันเนาะค่ะเนาะน้ำมันทอดค่ะ เฮามาเบิ่งกันเลยค่ะ เฮามาก่อนอื่นก็เฮาก็มาหมัก ปีกไก่กันก่อนเนาะค่ะเนาะ หนูดีใส่ พริกไทยค่ะ
ก็ตามไปด้วยแป้งทอดกรอบค่ะ
น้ำปลานี่ก็2ช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะ2ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็ขยำให้มันเข้ากันค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะ ก็ตามไปด้วยน้ำตาลค่ะ หมักให้มันเข้ากันค่ะเพื่อว่าตัดรสเนาะค่ะเนาะ ตัดรสน้ำปลาค่ะ อันนี้ใส่แป้งทอดกรอบนี่ก็ใส่บ่ให้มันหลายเนาะค่ะเนาะ เพื่อว่าให้แป้งมันเกาะหนังไก่ค่ะ ทิ้งไว้ประมาณจัก5 นาทีค่ะ เรียบร้อยค่ะ พอดีก็สิเอาน้ำมันลง หม้อค่ะ หม้อมันร้อน นี่หม้อบ่ทันร้อนค่ะ อันนี้ก็เฮาสิฮู้ก็ลองเบิ่งค่ะก็เอาแป้งหยดลงเบิ่งอันนี้ก็แสดงว่าหม้อเริ่มร้อนแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิเอาไก่ลงค่ะ ก็สิคนจักหน่อยค่ะบ่ให้ไก่มันติดก้นหม้อเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอันว่าได้ที่แล้วค่ะเหลืองแล้วค่ะ เหลืองแล้ว
สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณนะรักนะขอบคุณ ขอบคุณนะรักนะขอบคุณนะรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าค่ะ เลือกกิน ทำกิน สิ่งใดมันดีก็เลือกกินเด้อค่ะเด้อ